ใส่สารลำไยนอกฤดู ได้สี่สิบวันแล้วยาวแค่ไหนเราไปดูกันครับผม ก็ขอสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้มาอัปเดตลำช่อลำไยเนาะ ส่วนนี้ใส่สารวันที่เก้าเนาะ วันที่เก้ามิถุนาสองห้า หก สองห้าหกเนี่ยนะ <laughs> ปีนี้ปีนี้สองห้าหก สองห้าหกแปดสองห้าหกเนี่ยวะ ลืมไปละ ปีเนี้ย <laughs> ปีนี้เนาะ ปีนี้ผมใส่สาร ใส่สารลำไยนอกฤดูเนาะเดือนมิเออเดือนเออวันที่เก้าเดือนมิถุนา แล้วผมใส่พื้นผมใส่พื้นอยู่โซเดียมเนาะโซเดียมอยู่ต้นละหนึ่งกิโลต้นก็จะประมาณนี้แล้วครับผม ต้นก็จะประมาณนี้ผมทำอยู่ประมาณหกสิบแปดต้นเนาะหกสิบแปดต้นส่วนนี้ส่วนนี้ได้เว้นปีเนาะเว้นไปหนึ่งปีเป็นยังไง แล้ว ผมใส่สารโซเดียมพื้นหนึ่งกิโลแล้วก็ข้างบนก็โซเดียมผมลดลงเนาะผมลดลง โซเดียม เจ็ดขีดเจ็ดขีดต่อน้ำถังสองร้อยลิตรแล้วก็ไทโอยูเรีย หนึ่งกิโลต่อต่อน้ำถังสองร้อยลิตร แล้วมาพ่นวันที่เก้านะครับผมแล้ว ผมอัปเดตลำ ช่อลำไยทุกเกือบจะทุกทุกวันหรือว่า เป็นวันนี้นะ <laughs> ผมมาดูช่อลำไยได้อันนี้ได้สี่สิบวันแล้วครับสี่สิบวันนี้ส่วนมากก็จะยาวประมาณนี้นะครับ ประมาณมอกใดอ่ะ หนึ่งคืบเนาะ อ่าหนึ่งคืบครับผม ประมาณ ประมาณหนึ่งคืบประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่าต้นนี้สมบูรณ์เนาะ เพราะว่าแต่แต่จะมีบางต้นนะครับมีบางต้นที่ว่าใบเหลืองๆแล้วก็ใบเล็กๆเนาะ มันจะประมาณสัก หนึ่งนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนะครับ ผมว่า อยู่ที่การบำรุง ตั้งแต่แรกเนาะเพราะว่าผมตั้งแต่แรกอะผมปล่อยปล่อยสวนให้เป็นอะไรอย่างเป็นป่าโค ป่าโคก็คือแบบรกเลยคือไม่ได้เข้าสวนนะครับผมแล้ว ตอนช่วงช่วงที่ว่าเตรียมต้นก็อยู่ประมาณสักพฤษภาเนาะแล้วผมก็มาแต่งกิ่งแล้วผมใช้สารได้สี่สิบวันแล้วครับส่วนนี้คือสวนที่พักมาเนาะ สวนพักมานะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วดูโคนโคนของ โคลนของ ยอดที่ว่าต่อมานะมันจะ มันจะสีน้ำตาลเข้มอะ สีน้ำตาลเข้มเลยนะ แล้วก็ดูเหมือน คือ มันแก่มากเลยครับแล้วมันคือ คือต้องต้องเว้นนะถ้าใส่นอกฤดูอะต้องต้องเว้นปีเนาะถึงจะออกเต็มแบบนี้ครับผม แล้วก็อากาศก็ให้ด้วยแล้วก็ฝนก็ตกให้ด้วยเนาะไม่ได้สูบน้ำ วันนี้ผมก็มาอัปเดตช่อลำไย สี่สิบวันก็จะประมาณนี้แล้วครับสี่สิบวัน สี่สิบวันก็จะประมาณนี้แล้วครับ รอเวลาให้มันยาวเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับปีนี้ ลุ้นแต่ลูกเนาะลุ้นแต่ลูก ว่า จะติดดกหรือว่ายังไงครับผม มารอลุ้นกัน นี่ผมก็ นะสี่สิบวันก็จะประมาณนี้ครับ ลำไยสี่สิบวันแล้ว แต่นี่คือต้นที่สมบูรณ์นะ <laughs> คือเราคือผมว่าถ้าเราพักอะ เราต้อง เราต้องใส่เออเราต้อง มาดูแลมันด้วย เพราะว่าใบมันอะส่วนมากใบของผมที่ว่ามัน แทงช่อที่ว่า แทงช่อมันไม่ค่อยยาวอะคือบอยมันเล็กนะ คือบอยมันเล็กมากเลยครับ คือใบมันเล็กอะ แต่ส่วนมากแล้วใบก็จะประมาณโอเคอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะครับนะ ช่อก็ ช่อเห็นช่อเยอะแล้วครับ คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับคือใบจะไม่คืนละ คือผ่านละแล้วเราไปรอลุ้น กันใน ชั้นศาล <laughs> ก็คือ ลุ้นในการติดลูกเนาะนะ อันนี้ลำไยได้ สี่สิบวันแล้วครับนะ โอเคอยู่นะโอเคอยู่ นะโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ สี่สิบวันได้แค่นี้เนี่ย ดูสังเกตแล้วครับที่ว่าอันเนี้ยมันคือใบมันสมบูรณ์เนาะใบสมบูรณ์ใบเขียวแล้วก็ก้านก็ใหญ่เนาะ ก้านตรงนี้ก็ใหญ่ด้วยแล้วก็ผมพักมาหนึ่งปี แล้วก็สี่สิบวันก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วมาดูต้นที่ว่ามันโทรมครับผม เออต้นที่มันโทรม นะ จิตลิด ไม่ยาว แล้วก็มีอาการแดงด้วยครับนะ มีอาการแดงด้วย มีอาการแดงด้วยแล้ว คือถ้าเราจะพักนะครับผมว่าต้องมาหมั่นดูแลเนาะมาพ่นยามาพรวนดินมาให้ปุ๋ยพื้นมา มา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 เลย <laughs> มา คือมาคือมา มาดูแล ถ้าไม่มาดูแลมันจะใบเล็กเลยครับผม มันจะใบเล็กเลยเนาะ แต่ต้นที่ว่ามันสมบูรณ์เรียบร้อยก็ ช่อมันก็สี่สิบก็ประมาณคืบกว่าๆแล้วครับ คืบกว่าๆแล้วเนาะเห็นไม่ชัดเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ สี่สิบวันก็จะประมาณนี้แหละครับผม อ่า ส่วนส่วนนี้ใส่สารนอกฤดูเนาะวันที่เก้า มิถุนา ได้ทันตรุษจีนอยู่ครับ เพราะว่าตรุษจีนปีนี้เหมือนว่ามันจะ ไป ประมาณหนึ่งสองของกุมภาเนาะ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่ โอเคครับผมวันนี้ผมมาอัปเดตลำไยสี่สิบวันเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ <coughs> ก็จะเป็นแบบที่ ที่เห็นครับประมาณยาวไปประมาณคืบกว่าๆเนาะคืบกว่าๆได้ครับผม คืบกว่าๆได้ อ่า ประมาณนี้ครับลำไยสี่สิบวัน โอเคครับผมพรุ่งนี้ผมก็ จะไปหา ยุกยาอะไรมาพ่นดี ต้องหาเงินก่อนเนาะ ว่าไปแปะเขาหลายงวดนะครับผม <laughs> ทำลำไยแล้วไม่มีทุนอะ <laughs> ต้องทำใจครับผมไม่เป็นไรครับหาเอา เนาะ ลำไยออกขนาดนี้แล้วหาเอาครับผม หาเอาหาเอา โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอไปก่อนครับผม สวัสดีครับ